สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาเรียนรู้กับวัชพืชในนาข้าวชนิดหนึ่งที่เรียกว่าปอวัชพืชนะครับ ถ้าตามรูปเนี่ยผมก็เชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรหลายท่านเนี่ย มีอยู่แล้วในท้องนานะครับบางครั้งก็อาจจะเรียกว่าปอธรรมดาก็ได้นะครับเพราะว่าชื่อมันจริงๆก็ปอวัชพืชวัชพืชก็แปลว่าสิ่งที่เราไม่ต้องการนั่นเอง เรามารู้จักกับชื่อของปอวัชพืชกันบ้างนะครับมีทั้งชื่อวิทยาศาสตร์ชื่อสามัญ ชื่ออื่นที่เขาเรียกเนี่ยบางที่เขาก็เรียกว่ากระเจานานะครับ โดยทั่วไปเนี่ยก็เรียกว่าปอก็มีนะครับกระเจานาก็มีแล้วแต่ท้องถิ่นแล้วแต่พื้นที่ ปอวัชพืชเนี่ยเป็นพืชใบกว้างอายุแค่ปีเดียว อายุปีเดียวก็หมายความว่าถึงวงจรชีวิตภายใน1ปีเนี่ยมันก็จะตายลงนั่นเอง เรามาดูลักษณะของปอวัชพืชกันบ้างนะครับ ปอวัชพืชหรือกระเจานาเนี่ยนะครับในส่วนลำต้นเนี่ยจะแตกสาขาและกิ่งก้านเนี่ยเยอะมากนะครับ ความสูงของลำต้นประมาณ1เมตรก็สูงพอสมควรเลยแหละนะครับลำต้นของปอวัชพืชเนี่ยจะมีความแข็งแรงมากนะครับ เพราะว่าที่ได้ชื่อว่าปอเนี่ยมันก็เหมือนลำปอที่เราเคยปลูกแถวอีสานแถวเหนือกันนะครับ มันมีลำที่แข็งแรงมากแล้วก็มีเปลือก ที่เหนียวพอสมควรนะครับ ในส่วนของพวกปอวัชพืชเนี่ยชอบขึ้นในสภาพนาไร่สภาพนาปกติมันก็ขึ้นนะครับ ใบเนี่ยคล้ายๆพวกปอกระเจาเขาถึงเรียกว่ากระเจานานะครับ ในส่วนพวกข้าวนาแห้งก็ขึ้นเยอะพอสมควรเพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันมีเมล็ด ปอชนิดนี้เนี่ยขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนั่นเองนะครับ เกษตรกรหลายท่านเนี่ยประสบปัญหาเรื่อง ปอวัชพืชหรือกระเจานาเนี่ยเพราะว่าปอวัชพืชเนี่ย มันขึ้นเร็วมากแล้วกิ่งก้านสาขามันก็เยอะเวลามันออกดอกเนี่ยก็ออกดอกเยอะด้วยนะครับ แต่วิธีการกำจัดเนี่ยมันก็กำจัดได้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาจะมีวิธีการกำจัดยังไงกันบ้าง การป้องกันกำจัดปอวัชพืชหรือกระเจานาเนี่ยนะครับมีอยู่3วิธี วิธีแรกก็คือวิธีเขตกรรม 2. การใช้สารอินทรีย์ 3. การใช้สารเคมี ขอย้ำไว้ก่อนนะครับการใช้สารเคมีนะขอเป็นมาตรการสุดท้ายที่พี่น้องจะคิดถึง ผมเชื่อว่าถ้าทำวิธีเขตกรรมและการใช้สารอินทรีย์เนี่ย วิธีที่3เนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน เรารู้จากวิธีเขตกรรมกันวิธีแรกกันบ้างนะครับ เมื่อมีฝนแรกตกเนี่ยตกถูกปั๊บปอกระเจานาเนี่ยเมล็ดของปอกระเจานามันได้รับน้ำมันจะงอกขึ้นมานะครับ พอมันงอกขึ้นมาได้ระยะหนึ่งนะครับสักฝ่ามือหนึ่งเนี่ยให้พี่น้องเกษตรกรไถกลบอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นมันก็จะมีฝนตกมาเรื่อยๆถ้ามันงอกขึ้นมาอีกก็ไถกลบเป็นครั้งที่2นะครับ หากจะทำการหว่านข้าวนะครับควรไถกลบปอวัชพืชเป็นครั้งที่3แล้วก็ไถ คลาดแล้วก็หว่านแล้วก็คาดกลบอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นการทำลายปอวัชพืชในนาข้าวได้ดีพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเกษตรกรที่ทำนาหยอดนะครับมันจะมีช่องว่างระหว่างแปลงอยู่ เกษตรกรเนี่ยจะต้องทำความสะอาดช่องว่างระหว่างแปลงก่อนที่ข้าวจะงอกได้สูงพอสมควรเนี่ย2ครั้งนะครับ ครั้งที่ 1 หลังหว่านข้าวงอกแล้ว2สัปดาห์ ครั้งที่ 2 หลังหว่านข้าวงอกแล้ว4สัปดาห์ก็ประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับครั้งที่ 2 สาเหตุที่เราทำความสะอาดร่องระหว่างท้องร่อง2ครั้งเนี่ยนะครับเพราะว่า ถ้าปล่อยให้ปอวัชพืชมันขึ้นเนี่ยข้าวเราสู้ไม่ได้ แต่ถ้าเราทำความสะอาดร่องเนี่ยข้าวเราขึ้นได้ประมาณสัก1เดือนแล้วเนี่ยใบมันจะปกคลุมท้องร่องนะครับปอวัชพืชมันจะขึ้นไม่ได้เพราะว่าพืชเนี่ยมันต้องอาศัยแสงถ้ามันขึ้นไม่ได้มันก็ตายถ้าน้ำท่วมมามันก็ตายนั่นเองนะครับ สาเหตุนี้นะครับทำไมพวกนาหยอดเขาถึงให้ทำลายพวกปอวัชพืชถึง2ครั้งนั่นเอง วิธีที่2คือการใช้สารอินทรีย์นะครับ ที่ผมนำมานำเสนอเนี่ยในตลาดมันก็มีหลายยี่ห้อมากนะครับอันนี้นำมาเป็นตัวอย่างให้พี่น้องเกษตรกรได้ทราบกันเฉยๆเวลาเกษตรกรเลือกซื้อสารอินทรีย์เนี่ยที่ใช้ในการกำจัดวัชพืชในนาข้าวเนี่ยมันจะมีหลายหลายแบบนะครับแบบหนึ่งกำจัดพืชทั่วไปถ้าสีเขียวนี่ตายหมด แบบที่2ก็คือใช้เฉพาะในนาข้าวเขาจะเขียนไว้อยู่นะครับ ตรงตัวหนังสือสีดำวงกลมสีเหลืองเนี่ยนาข้าวอันนี้สามารถใช้ในนาข้าวได้เวลาไปเลือกซื้อนะครับ ชื่อสามัญตัวนี้คือสารออกฤทธิ์เนี่ยเป็นโซเดียมคลอไรด์ผมเข้าใจว่าเป็นตัวเดียวกับเกลือแกงบ้านเรานะครับ ส่วนนิวตรอนเป็นชื่อการค้าเฉยแต่บางยี่ห้อเนี่ย จะเป็นชื่ออื่น เช่นโฟตอนอะไรพวกนี้เนี่ยแต่ชื่อสามัญเนี่ยน่าจะเป็นตัวเดียวกัน แต่ว่าสารเนี่ยย้ำให้ก่อนนะครับไม่ใช่มีเฉพาะโซเดียมคลอไรด์แต่มีสารตัวอื่นเยอะแยะเลยใช้ได้เหมือนกันนะครับ เรามาดูคุณสมบัติและราคาการใช้ของสารอินทรีย์กันบ้างในตลาดทั่วไปมีหลายยี่ห้อเช่นพวกนิวตรอนโนมิน่าซันฮีโร่นานากรีนพวกนี้นะครับ ส่วนราคาเนี่ยผมต้องขอย้ำไว้ก่อนว่าราคาปัจจุบันนี้ยังแพงอยู่นะครับราคาเนี่ยมีตั้งแต่400ถึง500บางเจ้าเนี่ยถึง600ก็มีนะครับตามที่ผมสืบดูในตลาด สารแต่ละตัวที่นำมากำจัดวัชพืชในนาข้าวเนี่ย บางอย่างก็เป็นอันเดียวกันบางอย่างก็เป็นคนละอย่างกันนะครับ มาดูอัตราการใช้กันบ้างนะครับ พื้นที่1ไร่ใช้400ถึง600ซีซี ผสมน้ำ40ถึง60ลิตรหรือ200ซีซีผสมน้ำ20ลิตร แสดงว่าขวดหนึ่ง 1,000 ซีซีเนี่ยผสมได้แค่5ครั้งนะครับ5ครั้งเนี่ย ก็เอา5คูณ20ก็ได้น้ำประมาณ100ลิตรนะครับ ถ้า100ลิตรปกติเนี่ย1ไร่จะใช้ประมาณสูงสุดก็คือ60ลิตร100ลิตรก็จะได้ประมาณ1ไร่กับ2งานประมาณนั้นแสดงว่า1ขวด400ถึง500บาทเนี่ยเราฉีดได้แค่ประมาณ1ไร่กับ2งานเท่านั้นเองนะครับ ถ้าถามว่าเทียบกับพวกยาเคมีเนี่ยประมาณ100กว่าบาท250เนี่ย มันก็ยังแพงอยู่ในอนาคตผมว่าถ้ารัฐบาลจะจริงจังกับการใช้สารอินทรีย์นะครับรัฐบาลก็ควรส่งเสริมผลิตสารพวกนี้ออกมาเยอะๆแล้วก็ให้มันราคาถูก ถูกกว่าสารเคมี พี่น้องเกษตรกรจะได้ใช้ในราคาถูกต่อไป ไม่ใช่ว่าพี่น้องเกษตรกรบ้านเราเนี่ยไม่อยากใช้สารอินทรีย์ในนาข้าวนะครับอยากใช้อยู่แต่บางครั้งมันราคาสูงเกินไปมันไม่คุ้มต้นทุน ยังไงก็ขอฝากรัฐบาลไว้ด้วยนะครับ
หลังจากผมได้พูด 2 วิธีมาแล้วนะครับ ก็คือวิธีการเขตกรรมและการใช้สารอินทรีย์ เรามาดูวิธีที่3นะครับ ก็คือการใช้สารเคมีต้องขอย้ำไว้ก่อนนะครับ เป็นวิธีสุดท้าย ผมเชื่อว่าถ้าทำ2วิธีก่อนหน้านี้เนี่ยวิธีที่ 3 แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับ เรามาดูกันว่าสารเคมีที่เขาแนะนำทางกรมวิชาการและกรมการข้าวเนี่ยเขาแนะนำตัวไหนบ้างนะครับ ประเภทวัชพืชก่อนงอกเนี่ยยาคุมเนี่ยไม่มีนะครับ แต่ถ้าเป็นวัชพืชหลังงอกเนี่ยมีพวก 2,4-D ไอโซบิวทิลไดเมทิลแอมโมเนียม แล้วก็พวกบิวทิล อันนี้เป็นตระกูล 2,4-D นะครับ แล้วก็พวกโพรพานิล แล้วก็พวกเมทซัลฟูรอนเมทิลบวกคลอริบูรอนเอทิล และพวกบิสไพริแบคโซเดียม ที่ผมกล่าวมาทั้งหมดคือชื่อสามัญของสารนะครับ มีขายตามท้องตลาดทั่วไป
เรามาดูกันว่าการใช้สารเคมีเนี่ยจะมีวิธีการเลือกซื้อยังไงนะครับ ผมฝากวิธีการเลือกซื้อไว้ 3-4 ข้อ ก็คือ 1. อ่านชื่อสามัญ 2. ดูเปอร์เซ็นต์สาร 3. ดูราคา 4. วันหมดอายุนะครับ สมมุติผมจะซื้อสารชนิดหนึ่งชื่อว่าบิสไพริแบคโซเดียม ผมก็อ่านชื่อสามัญตามลูกศรสีเหลือง ดูเปอร์เซ็นต์สารลูกศรสีฟ้า โดยทั่วไปเนี่ยเปอร์เซ็นต์สารจะอยู่ใต้ชื่อสามัญนะครับ พอได้ 2 อย่างนี้แล้วสมมุติในร้านนั้นมี 5 ยี่ห้อนะครับ มันเป็นชื่อสามัญตัวเดียวกันและเปอร์เซ็นต์สารเท่ากันนั่นแสดงว่าสารตัวนี้มีคุณสมบัติเหมือนกัน หลังจากนั้นเราก็มาดูพิจารณาราคาดูว่ายี่ห้อไหนถูกที่สุดซื้อตัวนั้นนะครับ เพราะชื่อยาสามัญเหมือนกันเปอร์เซ็นต์สารเท่ากันประสิทธิภาพมันเหมือนกันทุกอย่าง เพราะนั้นดูราคาถูกที่สุดเอาตัวนั้นนะครับ หลังจากดูราคาเสร็จก็มาดูวันหมดอายุนะครับ มันจะเขียนอยู่ข้างกล่องข้างขวดทุกอย่างเลยนะครับ มันจะเขียนอยู่ข้างๆเนี่ยวันหมดอายุทุกกล่องทุกขวดเลย สามารถดูอ่านได้ด้านหลังนะครับ ในกล่องในขวดทุกอย่างเลย ถ้าพี่น้องอ่านแล้วมันไม่หมดอายุก็ซื้อมาใช้นะครับ แต่ถ้ามันหมดอายุแล้วอย่าซื้อมา ถ้าซื้อมาก็เหมือนได้ของเปล่ามานะครับ เหมือนเสียเงินเปล่า ไม่มีประโยชน์ อันนี้เป็นวิธีการเลือกซื้อสารเคมีง่ายๆนะครับ ก็ดูชื่อสามัญเปอร์เซ็นต์สารราคา และก็วันหมดอายุ ซึ่งพี่น้องเกษตรกรสามารถดูได้นะครับ สุดท้ายก็ขอฝากพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับ ผมขอเตือนอยู่ 3 ข้อ ข้อแรก สารกำจัดวัชพืชเป็นสารก่อมะเร็งและเนื้องอกได้ ปัจจุบันนี้เกษตรกรไทยเนี่ยเชื่อหรือไม่ครับ ว่าตายเพราะมะเร็งจากสารกำจัดวัชพืชเยอะมาก ถ้าไม่เชื่อสามารถไปดูในข้อมูลกระทรวงสาธารณสุขหรือกรมควบคุมโรคได้นะครับ มันจะมีสถิติพวกนี้อยู่ ซึ่งน่ากลัวมาก ข้อที่ 2 สารกำจัดวัชพืชเหล่านี้ทำลายปูปลาและสัตว์อื่นๆที่เคยเป็นอาหารของมนุษย์เช่น ตั๊กแตนนะครับแมลงทับ พวกแมงดา พวกกบ พวกฮวก พวกนี้ ปัจจุบันนี้ในนาเกษตรกรแถวบ้านเราแถวประเทศเราเนี่ยไม่ค่อยมีหรือมีน้อยมาก ถ้ามีก็ในเกษตรกรที่ทำเกษตรอินทรีย์นะครับ เพราะนั้นในอนาคตเนี่ยลูกหลานเราเนี่ยอาจจะไม่มีอาหารพวกนี้กินแล้วนะครับ ทั้งที่มันเคยเป็นอาหารของเกษตรกรบ้านเรา แต่เราทำลายมันซะเองด้วยมือของเราเอง ข้อที่ 3 ทำให้ผู้ใช้เป็นหมันและมีบุตรยาก ข้อนี้เนี่ยเป็นได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับการได้รับสารเคมีทำให้เกษตรกรเนี่ย ถ้าเป็นผู้หญิงก็รังไข่ฟอหรือระบบสืบพันธุ์มีปัญหาถ้าผู้ชายก็ มีปัญหาเรื่อง น้ำอสุจิทำให้ไม่แข็งแรงการมีบุตรก็ยากขึ้น ถ้ามีการตั้งครรภ์ถ้าได้รับสารพวกนี้เนี่ยเด็กในครรภ์จะมีภาวะการเจริญเติบโตที่ผิดปกตินะครับ หลังถ้าคลอดออกมาแล้วเนี่ย ไปโรงเรียนพัฒนาการจะช้ากว่าเพื่อนๆนะครับเช่นการพูดการรับรู้อะไรหลายอย่างสุดท้ายถ้าหากพี่น้องเกษตรกรจะพิจารณาการใช้สารเคมีในการกำจัดวัชพืชนะครับ พวกหญ้าอะไรต่างๆเนี่ยก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรพิจารณาให้ดีก่อนเพราะผลที่ตามมานั้นยากจะคาดคิดจริงๆนะครับเพราะในอนาคตเนี่ยลูกหลานเราก็จะต้องใช้ทรัพยากรพวกนี้ต่อไป ขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน ให้อยู่ดีมีสุขปลอดหนี้ปลอดสินขอบคุณและสวัสดีครับ